ดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาลงมาจาก อ่าเขาปลายบัท สองแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโคกเมืองเพื่อที่จะมาดื่มกาแฟนะคะ วันนี้เรามีเจ้าภาพนะคะ เป็นอาจารย์มาจาก มหาวิทยาลัยเฉาหยาง University นะคะ of Taipei Country นะคะเขามาวันนี้เพื่อที่จะลงมาศึกษาดูงานด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยพาท่านมาดื่มกาแฟที่นี่นะคะ ก่อนที่จะไป อุดหนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ชาวบ้านผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นพวกแตงโมข้าวไรเบอรี่อะไรต่างๆเนี่ยนะเราจะต้องไปลงพื้นที่ตรงนั้นเราก็ลงไปดูด้วยนะคะว่า นวัตกรรมชุมชนหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็น ด้านการเกษตรเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างไรแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟเนาะนะคะว่าบรรยากาศร้านกาแฟของเขาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศร้านกาแฟนะคะสวยๆนะคะ อันนี้เป็นเป็นแว่นกันแดดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นลักษณะสไตล์ออกเป็นโมเดิร์นนะคะเป็นเป็นประยุกต์แล้วก็แซมด้วยต้นไม้ธรรมชาตินะคะต่างๆก็ทำให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นเนาะ
เอาอะไรคะ
เอาเอสเปรสโซ่ก็ได้
โอ้กินขมเหรอรส เอส หนึ่งค่ะ
เอ๊ะเย็นนะคะ
จ้าน้องสแกนได้ไหมจ๊ะโอ้เลิศมากมา แก้วจ้ะ อืม
อืม โอ้ว้าว อันนี้คือคือของแท้เลยใช่ไหมจ๊ะโอ้ อันนี้ก็คือเม็ดกาแฟ Coffee
จ้ะ น้องถ่ายสลิปไหมจ๊ะ อ๋อโอเคเรียบร้อยจ้ะเช็คได้เลย โอเค
โอ้ต้องหาฟูกแบบนี้ไว้ที่ ที่บ้านเราสักหน่อยโอ้แบบนี้นั่งคุยกันได้นานนะสุริยา
เนี่ยเขาก็นั่งทำงานอย่างนี้แหละแบบแบบสไตล์ country ทิวลิป
นี่มามา เออนี่ไง เหมือนลักษณะนั่งนั่งคุยกันเป็นเป็นวิชาการเป็นงานเป็นโน่นเป็นนี่นะอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมาไอ้ที่อาจารย์ธีรเทพเข้ามาลงพาลงพื้นที่เขา
อย่างนี้จะนั่งได้นาน
อ๋อ
ปลายบัตร
อืม
ไปบันหนึ่งก็
แกมาศึกษาที่นี่ด้วยว่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมานั่งตรงนี้แหละจนไม่ได้ไปร่วมกับเขา